ณ ถนนข้าวสารที่เป็นแหล่งรวบรวมนักท่องเที่ยวมากมาย โต๊ดชายหนุ่มที่รักในการท่องเที่ยวและการถ่ายรูป ขณะที่เขากำลังเดินถ่ายรูปอยู่บนถนนข้าวสารที่มีนักท่องเที่ยวมากมายมากหน้าหลายตา เลนส์กล้องเจ้ากรรมก็ดันไปจับเข้ากับผู้หญิงร่างเล็ก ผิวขาวปานหยวกกล้วย เอ๊ะ แต่ดูเหมือนว่าเธอกำลังร่องร้องไห้อยู่ท่ามกลางหมู่นักท่องเที่ยวที่เดินกันขวักไขว่ โต๊ดพยายามมองว่าเธอมีเพื่อนมาด้วยไหม แต่ก็ไม่เห็น เขาจึงเดินเข้าไปถามหาหญิงสาวคนนั้น มีอะไรให้ช่วยไหมครับ โต๊ดทักทายด้วยท่าทีที่เป็นมิตร แต่หญิงสาวกลับทำท่าหวาดกลัว ชายหนุ่มสังเกตเห็นว่าผู้หญิงตรงหน้าไม่ใช่คนไทย เขาจึงพยายามสื่อสาร สวัสดีครับ คุณไม่ต้องกลัวผมนะครับ ผมยินดีที่จะช่วยคุณ คุณโอเคไหม โต๊ดพยายามพูดให้หญิงสาวต่างชาติคนนั้นไว้ใจ และเขาก็ทำได้สำเร็จ ผู้หญิงคนนั้นยอมพูดกับโต๊ด คุณชื่ออะไรเหรอครับ บอกผมได้ไหม ชายหนุ่มเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน ฉันชื่อมิกกี้ค่ะ มาจากญี่ปุ่น มิกกี้พอที่จะพูดภาษาไทยได้บ้างไหมครับ แล้วคุณมานั่งร้องไห้อยู่ที่นี่ทำไม ชายหนุ่มถามต่อ คือว่ากระเป๋าสตางค์ของฉัน ตอนนี้มันหายไปไหนก็ไม่รู้ค่ะ และฉันก็ไม่มีเงินติดตัว แล้วก็ไม่รู้จะไปทางไหนต่อดี พูดจบ มิกกี้ก็ร้องไห้ออกมาอีกครั้ง โอเค โอเค เดี๋ยวผมช่วยคุณเองนะครับ ใจเย็นๆนะ ว่าแต่คุณกินอะไรมาหรือยัง หญิงสาวส่ายหน้าพร้อมกับปาดน้ำตา ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวผมพาคุณไปหาอะไรกินก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปแจ้งความกันนะครับ แล้วโต๊ดก็พามิกกี้มายังร้านผัดไทยเจ้าอร่อย คุณกินได้ไหม ได้ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ว่าแต่คุณชื่ออะไรคะ โต๊ดครับ ผมชื่อโต๊ด โต๊ด มิกกี้ทวนชื่อชายหนุ่ม แต่สำเนียงของเธอออกเป็นภาษาญี่ปุ่น คุณพูดภาษาไทยเก่งมากเลยนะครับ คุณได้เรียนภาษาไทยมาหรือเปล่าครับ โต๊ดเอ่ยถามด้วยความสงสัย ฉันรักประเทศไทยค่ะ แต่ฉันเพิ่งจะมาเที่ยวครั้งแรก ความฝันของฉันคือการมาท่องเที่ยวที่ประเทศไทย และฉันจะหัดเรียนรู้ภาษาไทยด้วยตัวเองนะคะ เก่งมากๆเลยนะครับเนี่ย พูดไทยชัดกว่าผมอีก และไม่นาน มิกกี้ก็กินผัดไทยจนหมด พออิ่มแล้ว ชายหนุ่มก็พาเธอไปแจ้งความเรื่องกระเป๋าสตางค์กับพาสปอร์ตหาย พอเรื่องทั้งหมดเรียบร้อย ทั้งสองก็เดินออกมายืนอยู่ที่หน้าโรงพัก ขอบคุณคุณอีกครั้งนะคะ ยินดีครับ ว่าแต่คืนนี้คุณจะไปพักที่ไหน นี่ก็ดึกมากแล้วนะ มิกกี้ส่ายหน้าอย่างไร้จุดหมาย ถ้าอย่างนั้นไปพักกับผมก่อนละกัน ผมจองโรงแรมเอาไว้แล้ว คุณจะได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ พรุ่งนี้ค่อยคิดกันว่าจะยังไงต่อ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันรบกวนคุณมาเยอะแล้ว เดี๋ยวฉันอยู่แถวหน้าโรงพักนี่ก็ได้ค่ะ มิกกี้พูดด้วยความเกรงใจ รบกวนอะไรกันคุณ ผมไม่ยินดีช่วยอยู่แล้ว ว่าแล้วโต๊ดก็ลากกระเป๋าเดินทางของมิกกี้เดินนำหน้าไปยังที่พักของเขา และไม่นานก็มาถึง เดี๋ยวคุณนอนบนเตียงนะครับ ส่วนผมจะนอนที่โซฟานี่เอง โอ้ no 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 ค่ะ คุณน่ะมานอนบนเตียงดีกว่า คุณเป็นเจ้าของห้องนะคะ เดี๋ยวฉันน่ะจะนอนที่โซฟาเองก็ได้ คุณไปอาบน้ำเถอะค่ะ พูดจบ มิกกี้ก็กระโดดขึ้นนอนบนโซฟาหน้าตาเฉย ส่วนโต๊ดเองก็ส่ายหน้าเบาๆ กับความดื้อของเพื่อนสาวชาวญี่ปุ่นที่เจอกันโดยบังเอิญ คุณนี่ดื้อเอาเรื่องเลยนะมิกกี้ มิกกี้ยิ้มตาหยีให้กับโต๊ด โต๊ดมองหญิงสาวที่อยู่ตรงหน้า รอยยิ้มเธอช่างสดใส หลังจากที่โต๊ดอาบน้ำเสร็จ มิกกี้ก็หลับปุ๋ยไปอยู่บนโซฟาเสียแล้ว ชายหนุ่มหยิบผ้านวมมาให้เธอ เขามองหน้าหญิงสาวชัดๆ หน้าของเธอช่างใส ริมฝีปากบางเป็นสีชมพู เธอน่ารักมากๆในสายตาของเขา ขณะที่เขากำลังมองจ้องหญิงสาวอยู่นั้น เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น ฮัลโหลครับ ได้เลยครับ ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะพาเธอเข้าไปแต่เช้านะครับ หลังจากที่วางสายโทรศัพท์ โต๊ดก็รีบปิดไฟเข้านอน จนกระทั่งเช้าตรู่วันต่อมา มิกกี้ มิกกี้ ตื่นได้แล้ว โต๊ดปลุกหญิงสาวที่นอนขี้เซาอยู่ตรงหน้า แต่มิกกี้กลับนอนนิ่ง ชายหนุ่มส่ายหัวกับการนอนขี้เซาของหญิงสาว แล้วก็เอ่ยปลุกอีกครั้ง คุณ มิกกี้ ตื่นได้แล้วครับ ตำรวจโทรมาให้คุณเข้าไปดูว่าใช่กระเป๋าสตางค์ของคุณไหม พอมิกกี้ได้ยินดังนั้น ก็ลุกพรวดพราดด้วยความดีใจ หลังจากที่ไปรับกระเป๋าสตางค์ที่โรงพักเสร็จเรียบร้อย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ช่วยฉัน มิกกี้เอ่ยขอบคุณชายหนุ่มด้วยความจริงใจ ไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับ คนไทยใจดีอยู่แล้ว ว่าแต่คุณเถอะจะไปไหนต่อครับเนี่ย โต๊ดเอ่ยถาม ฉันมีแผนว่าจะไปเที่ยวปายนะคะ เฮ้ย จริงดิ คุณ ผมก็จะไปที่นั่นเหมือนกัน ดีเลยค่ะ งั้นถ้าไม่รังเกียจไปด้วยกันนะคะ มิกกี้เอ่ยชวนชายหนุ่มด้วยความเต็มใจ ไม่รังเกียจเลยครับ ยินดีซะด้วยซ้ำที่มีเพื่อนร่วมทางน่ารักน่ารักอย่างคุณ เรียกมิกกี้เฉยๆดีกว่านะคะ อย่าเรียกคุณเลย ดูเหินห่างไงก็ไม่รู้ มิกกี้ยิ้มหวานให้กับชายหนุ่มที่อยู่ตรงหน้า โอเคครับ งั้นก็เรียกผมว่าโต๊ดเหมือนกันนะครับ โอเคค่ะ และทั้งสองก็ได้บัดดี้ร่วมทางโดยบังเอิญ และมิตรภาพดีๆก็เกิดขึ้นระหว่างเขาทั้งสองคน โต๊ดพามิกกี้นั่งรถไฟจากกรุงเทพไปลงที่เชียงใหม่ เพื่อจะเดินทางต่อไปที่ปาย ระหว่างใช้ชีวิตอยู่บนรถไฟ ทั้งคู่เริ่มสนิทสนมกันขึ้นมา โต๊ดก็ take care ดูแลมิกกี้เป็นอย่างดี ส่วนมิกกี้ก็เริ่มไว้ใจและไว้ใจโต๊ดมากขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่โต๊ดส่งไก่ย่างให้ ว้าว หอมน่ากินจังเลยนะคะเนี่ย ลองกินดูสิครับ ไก่ย่างรถไฟ ใครมาก็ต้องห้ามพลาดเลยนะ มิกกี้กัดไก่ย่างและข้าวเหนียวคำโต อือหือ อร่อยมากๆเลยค่ะ อร่อยจริงๆด้วย นายรู้ไหม เวลาเราอยู่ที่ญี่ปุ่น ชีวิตของเรามีแต่ความเร่งรีบ ไม่เคยได้ใช้ชิลๆแบบนี้เลย พอเรามีโอกาสนะ เราก็รีบพักผ่อน และเราก็รีบบินมาที่ไทยเลยนะ เพราะว่าประเทศไทยเป็นเมืองที่น่าอยู่ ผู้คนก็ใจดี เหมือนว่าเราจะได้พักผ่อนเต็มที่จริงๆ และอีกอย่างประเทศไทยก็พาให้เราได้มาเจอคนดีๆอย่างนายไง มิกกี้กินไก่ย่างแล้วก็มองวิวข้างทางอย่างมีความสุข โต๊ดเองก็พลอยมีความสุขไปด้วย รถไฟแล่นมาเป็นระยะเวลานานพอสมควร แล้วก็มาถึงเชียงใหม่ มิกกี้จะขึ้นไปที่ปายเลยไหม หรือว่าจะเที่ยวในเชียงใหม่ก่อน มิกกี้ทำท่าคิด เรามีเวลาเที่ยว1 เดือนนะ ให้โต๊ดพาเราเที่ยวได้ไหม โต๊ดได้ยินเช่นนั้นก็ยิ้มกริ่มด้วยความดีใจ ยินดีเลยครับคุณผู้หญิง โต๊ดทำท่าโค้งคำนับและผายมือ ทำให้มิกกี้อดขำไม่ได้ ตลอดเวลาที่ทั้งสองอยู่ด้วยกัน จากบัดดี้ร่วมทาง ก็ก่อเกิดเป็นความสุข ที่มิกกี้และโต๊ดเริ่มมีความรู้สึกดีๆให้แก่กัน ทั้งสองไม่เคยบอกกันเลยแม้แต่น้อย จนกระทั่งวันที่มิกกี้ต้องกลับญี่ปุ่น โต๊ด เราขอบคุณมากๆนะ ตลอดเวลาที่เราอยู่ที่ประเทศไทย นายทำให้เรามีความสุขมาก และเราจะไม่มีวันลืมนายเลย มิกกี้เปิดเผยใจตัวเองพร้อมกับน้ำใสๆที่รินออกจากดวงตา เราก็จะไม่มีวันลืมมิตรภาพดีๆจากเธอเลยนะมิกกี้ ถ้ามีโอกาสเราคงได้พบกันอีกนะ โต๊ดเองก็ใจหายไม่แพ้กัน เขารู้สึกเหมือนว่าตัวเองกำลังจะเสียของรักไป โต๊ดไม่เคยมีความรู้สึกดีๆแบบนี้กับใครมาก่อน เราจะกลับมาอีกนะโต๊ด นายอย่าเพิ่งลืมเรานะ มิกกี้โผล่เข้ากอดชายหนุ่ม โต๊ดเองก็โอบกอดมิกกี้ไว้เช่นกัน ความรู้สึกของเขาทั้งสองต่างตรงกัน แต่ก็ไม่มีใครพูดหรือบอกความรู้สึกของตัวเองให้กันและกันได้รับรู้ จนกระทั่งเวลาผ่านไป โต๊ดได้นำรูปถ่ายที่ถ่ายไว้นำไปล้าง และในกล้องก็มีรูปของมิกกี้มากมาย ที่เขาแอบถ่ายเอาไว้ เป็นภาพที่มิกกี้สดใสและอยู่ในความทรงจำดีๆของเขาตลอดมา โต๊ดพูดกับรูปถ่ายของมิกกี้ว่า ถ้าวันนั้นเราได้บอกความรู้สึกที่แท้จริงกับเธอ เราคงไม่ต้องมีอะไรค้างคาในใจแบบนี้ แต่ฉันก็ขอบคุณเธอนะมิกกี้ เธอคือผู้หญิงคนแรกที่ทำให้ฉันได้รู้จักกับคำว่ารักแรกพบมันเป็นยังไง จบแล้วค่ะ ใครเคยมีความรู้สึกแบบรักแรกพบบ้างคะ นี่แหละค่ะ ถ้าเกิดเรารักใครชอบใคร เราก็บอกเขาไปนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าอนาคตของเราจะเป็นยังไง ถ้าเราได้บอกกับคนที่เรารักไป จะได้ไม่ต้องมีอะไรค้างคาใจกันนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ